สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง BT B13 นะครับ อันนี้ก็มาหนีออกจากโรงเรียนนะเหมือนก็หนีออกจากโรงเรียนเหมือนตัวปลาหมึกอะพี่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรเนาะเพราะว่าดูแล้วมันเขียนว่าเห็นป้าตรงข้างๆอะมันเขียนว่าโรงเรียนของนายสไมลี่นะครับแต่ว่าในชื่อเกมแล้วอะมันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรวิงเกลอะไร พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะไอ้หน้าชื่อ map มันอะคือว่าหนีออกจากโรงเรียนของนายวิงเกิลวิงเกลอะไรเนี่ย แล้วแบบ ทรงภาพโอ้โหดูดิถ้าเจอคุณครูสภาพนี้น้องๆว่ายังไงอะครับ <laughs> แต่เอาจริงๆมันก็คือเหมือนในโลก เขาเรียกอะไรมันในโลกเหมือนโลกการ์ตูนเนาะมันก็อาจจะไอ้นี่แต่คนเยอะมากเลยนะวิ่งดูนะ แต่พี่ไม่รู้ว่าพี่เห็นตรงนี้มันมีช่องพี่ก็เลยมาก่อนละ ก็ลงไปก่อนแล้วล่ะ แต่มาดูครับว่ายากน้อยแค่ไหนแต่พี่ส่วนตัวแล้วพี่คิดว่าคือถ้าเป็นเกมทรงอย่างเงี้ยที่ว่ามี map เห็นปะมี map ให้รู้ว่าเมื่อไหร่จะผ่านอ่ะส่วนใหญ่พวกเนี้ยนานครับ <coughs> ขอโทษด้วยครับ นานแล้วก็รู้สึกว่า เขาอ่ะ พี่จะบอกว่าไงนะคือรู้สึกว่านานแล้วก็มีบั๊กเยอะด้วยแล้วบางทีหาทางไปต่อไม่ได้ คือแบบมันเป็นเกมที่ถ้าส่วนตัวแล้วโอบี้มันเป็นเกมสำหรับเด็กเนาะที่แบบมา วิ่งเล่นกระโดดเล่นอะไรแบบง่ายๆไม่ต้องยากไม่ต้องคิดอะไรมากมายคือใช้ความจินตนาการกระโดดความสามารถกระโดดอย่างเดียวประมาณนี้แต่ถ้ามันเป็นทรงอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะมีแบบลึกลับซับซ้อนหน่อยครับน้องๆอย่างเช่นต้องหากุญแจนั้นมาเปิดต้องหาไปปุ่มอันนี้3อัน4อันซึ่งมันไม่ใช่สำหรับเด็กนะมันก็ต้องก็คือสำหรับเด็กเลยแหละอะแต่ในเด็กระดับโตในระดับหนึ่งที่พอแบบจะเข้าใจเกมพวกภาษาได้หรือว่าจะต้องอะไรไขความลับอะไรประมาณเนี้ยในส่วนตัวพี่นะถ้าเอาจริงๆแล้วถ้าเป็นเด็กๆในประมาณ 5-6 ขวบอะครับ ไม่น่าจะรอดไม่น่าคำว่าไม่น่าจะรอดของพี่นี่คืออะไรคือไม่ได้ดูถูกน้องๆนะคือบางทีอะครับมันจะต้องอ่านว่าเนี่ยจะต้องไปยังไงต่อต้องไปเปิดปุ่มเปิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งขนาดพี่เองอะยังไม่เข้าใจเลยยังวิ่งหาแล้วหาอีกบางทีบั๊กหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่รู้ ในส่วนตัวนะอันนี้พี่วิ่งมาก็ประมาณขีดที่2นะครับก็เขาน่าจะมีกี่ขีดอ่ะ1 2 3 4 5 5ขีด กับเส้นชัยเป็น6ขีดนะครับ ก็อันนี้นะ โอ้โหดูน่ากลัวใช่นะดูซิเนี่ยเขาให้ทำอะไร ว่าเดี๋ยวพี่สำรวจก่อนแล้วเดี๋ยวไปอ่านบนกระดานกันว่าบนกระดานเขาให้ทำอะไรนะ ฮะคุณพร้อมที่จะไปโรงเรียนของนายวิงเกลหรือไม่ เขาบอกให้ค้นหาปุ่มลับเห็นปะหนึ่งและหนึ่งเลยพี่บอกเลยว่าเด็กประมาณ5 ขวบถึง6 ขวบบางทียังอ่านประโยคไม่ได้เป็นแบบนี้ถามว่าอ่านพออ่านได้ไหมก็พออ่านได้แหละครับแต่ถ้าให้อ่านมาเป็นประโยคเลยขนาดนี้มันก็ยากไปหน่อยไหมเอาว่าไหม อ่ะอันนี้เปิดปุ่มละ ใช่หรือเปล่า ไม่เห็นมีอะไรผิดแปลกเลย อ๋อนี่ไงมีรูเพิ่มนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรารอวิ่งไปดู อันนี้ว่ามีคนเล่นอยู่ด้วยนะแต่พี่ตอนเข้ามานะพี่รู้สึกว่าคนเล่นเยอะมากเลยครับน้องๆเนี่ยกระโดดเกาะแล้วก็ร่วงอีกแล้ว เอาเรื่องอยู่นะมีค้นหา ปุ่มด้วยนะครับแต่ว่าคือเขามีบอกก็โอเคนะสำหรับน้องๆประมาณ 7-8 ขวบ9 ขวบ10 ขวบคืออ่านอะไรได้แล้วก็น่าจะไม่ได้ยากมากมายก็อาจจะไขปัญหาได้อะไรได้แต่ส่วนใหญ่น้องๆ5-6 ขวบนะครับที่วิ่งแล้วก็กระโดดเนี่ยบางคนก็ยังอ่านเป็นประโยคไม่ได้เนาะแต่ถามว่าก็บางคนก็อาจจะเก่งอ้าว เนี่ยพี่ชอบอย่างเงี้ยมันชอบกดกระโดดไม่ติดเนาะมันก็เลยพาต้องเริ่มใหม่เลยเนี่ย กี่รอบแล้วเนี่ยตรงเนี้ยร่วงนะฮะ ผ่านนะ พยายามกระโดด พี่ก็พยายามกระโดดเนาะ โอ้โหดูดิ คือ อย่างที่บอกอะครับโอบี้บางอันแล้วอะมันจะมีกระโดดแบบทิ้งตัวลงไปเลยคือเหมือนตัวหนักมากอะคือกระโดดไม่ค่อยจะไปอย่างเงี้ยกับอีกอันนึงที่กระโดดแบบยาวๆมันก็ข้อ ไม่รู้อะในส่วนใหญ่พี่ว่าไอ้กระโดดยาวมันมีข้อดีมากกว่าไอ้กระโดดไม่ถึงนะ นั่นมีหนวดปลาหมึกเอาอีกแล้วเนี่ยพี่อะชอบโดดลงไปในคลองอย่างเลย บางทีก็หงุดหงิดตัวเองนะครับน้องๆมันก็กดกระโดดไม่ติดเนาะมันก็เลยแบบเนี้ย ไอ้แถบที่มันเป็นเหมือนน้ำเห็นไหมน้องๆนั่นน่ะมันจะเป็นหนวดปลาหมึกที่มันเด้งขึ้นมานะครับน้องๆเห็นไหม ไม่ได้ยากมากนะ แต่ว่ามันอยู่ที่ว่าพี่จะกระโดดติดหรือเปล่า นั่นไง พูดไม่ทันขาดคำเลย โอ้โห แล้วกระโดดใหม่นะ บางทีก็นานนาน <coughs> เนี่ย อันนี้ต้องขึ้นไปปิ่มๆเลยนะครับ เพราะว่ามันจะกระโดดไม่ถึงนะครับน้องๆ นั่น ไม่กดกระโดดอีกแล้ว เห็นปะ กระโดดกดไม่ติดอีกแล้ว เนี่ยมันจะเป็นทรงนี้อย่างเดียวเลย เอ้า กดกระโดดไม่ติดอีกแล้วนะ โมโหแล้วนะ หมั่นเคี้ยวแล้วนะครับ นี่เดี๋ยวถ้าน้องเฟิร์นกลับมานะ <laughs> น่าจะกลับมาเม้นแล้วล่ะ หมายถึงนะว่าตอนเย็นน่ะ คือเล่นเกมอะครับ อย่าหัวร้อนมากเนาะ อันไหนที่คิดว่าเล่นแล้วหัวร้อน พี่แนะนำเลยเปลี่ยนเกม เกมมีตั้งเยอะแยะ อย่าไปฝืนให้มันปวดหัว เล่นแล้ว ทำร้ายสภาพจิตใจตัวเราเอง เปลี่ยนเกมครับน้องๆ พี่บอกเลยนะ อันไหนที่มันยากไปเครียดไปไม่ต้องไปซีเรียสมันเกมมีเยอะครับเดี๋ยวนี้สมัยนี้ หาด่านที่ชอบหาที่ตัวเองเล่นได้ โอเคเลย พี่ก็พยายามจะเล่นให้มันจบทุกอันนะครับ แต่ว่าบางอันนะมันติดบั๊กอะ แล้วบางอันมันก็ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้นี่พี่ก็ไม่รู้มันจะไปยังไงเนาะ ชึบ อันนี้ วิ่ง เนี่ยครับน้องๆ อันเนี้ยนะเราก็มาหาไอ้นี่นะ เหมือนกับปุ่มเนี่ยหาไอ้3อันเนี้ยเพื่อไปใส่ในประตูนะครับน้องๆ แล้วพี่บอกเลยว่าถ้าเป็นน้องๆที่แบบยังเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยทำไง ขนาดพี่เนี่ยเดินวนเวียนแล้ววนเวียนอีกพี่ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนบ้างเนี่ย ตอนนี้ได้มา1อันแล้วนะ อันที่2ก็อยู่ไหนก็ไม่รู้ และอันที่2ค้นหา3รูปร่างวางบนเคาน์เตอร์เห็นไหม หา ได้2อันแล้วนะครับน้องๆ ขาดอีกอันหนึ่งพี่ว่ามันอยู่น่าจะอยู่ไอ้ตรงนั้นน่ะ ไอ้ตรงที่มันหมุนๆแล้วพี่ล่วงมาเมื่อกี้เนี่ยชัวร์ อ้าว นี่ก็ขยันล่วงเหลือเกินนะ ไป เนี่ยไออันที่มันเป็นหมุนๆแบบนี้แต่อันนี้มันข้างๆเนาะ มันต้องหมุนๆข้างบนแหละ พี่ว่าอันนั้นน่าจะมีอยู่ อึบ อึบ นี่ครับตรงเคาน์เตอร์นะ ก็วางเห็นป่ะขาดอีกอันนึง เดี๋ยวก่อนพี่ไปหาก่อนไอ้ตรงนั้นมันอยู่ตรงไหนวะ ไอ้ตัวที่หมุนหมุนนะพี่เชื่อมั่นใจเลยว่ามันอยู่ไอ้ตรงที่หมุนหมุนแล้วพี่ร่วงลงมา แต่ทางขึ้นที่ไปหาหมุนหมุนนี่มันอยู่ตรงไหนพี่ก็เดี๋ยวก่อน วิ่ง อันนี้คือเรามาเอาไปแล้วนะครับ ก็ยังขาดอีกอันนึงนะ เดี๋ยวก่อนนี่นแหละมันเป็นสะพานข้าม นี่ไงนี่ไงพี่เจอบันไดทางขึ้นละ นี่ไงทะลุ โอเค อ้าวนี่เจอใครเนี่ย นี่แหละ ไอ้อันนี้แหละ เอ้า ยังจะล่วงขึ้นมาอีกนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน มีกระโดด อ้อ มีกระโดดลัดอยู่นะครับ ต้องตั้งใจ กระโดดขึ้นไปก่อน กระโดดขึ้นไปอย่างไม่มีจุดมุ่งหมายเนาะ จะเจอไหมเนี่ย แต่ก็พยายามเจอแล้ว นี่ไงกระโดดลงไปเลยนะ ชึบ เปิดแล้วประตูแล้วก็มีเพื่อนๆด้วยนะครับน้องๆ อยู่ข้างบน ไป ถึงเวลาเรียนแล้วคุณมีคำถามตอบด้วยหนึ่งอะไร3 บวก 4เท่ากับ7นะครับน้องๆ อะไรคือ10 ลบ 8 2นะครับน้องๆ เด็กๆไปเรียนที่ไหนที่โรงเรียนนะครับน้องๆ มนุษย์อาศัยอยู่บนดาวอะไรโลกนะครับน้องๆ ผ่านแล้วแล้วยังไง อ๋อ นี่ไง เจอรูลงไปแล้วนะ โอ้โห ของพี่ก็เหลืออีกประมาณ2ขีดนะครับน้องๆ อ้าว กระโดดลงไปล่วงเลยนะ แอบยากเยอะๆเลยนะพี่บอกเลยนะเนี่ย ไป เอางงเลยพี่เนี่ยไม่รู้จะไปไหนต่อเลย น้องๆคนไหนที่ผ่านเกมนี้แล้วมาเม้นมาบอกกันบ้างนะครับเป็นแนวทางกันบ้างนะเผื่อเพื่อนๆหรือน้องๆคนไหนที่จะได้เข้ามาดูพี่คือเขาจะได้มีเทคนิคในการแบบเปลี่ยน ด่านนี้ อ้าวเดี๋ยวล่วงอีก จะผ่านเมื่อไหร่วันนี้เนี่ยเหลืออีก2ขีดอ้าวอีกละประชดตัวเองกระโดดลงไปตายเลย ใกล้ถึงแล้วหรือเปล่า กระโดดไปแบบมีจุดมุ่งหมาย แต่ของพี่ประมาณจะถึงอยู่ประมาณจะขีดรองสุดท้ายแล้วเนาะขีดนี้เสร็จแล้วก็เหลืออีกขีดหนึ่งคือ น่าจะจบแล้วอะครับเห็นปะ ตัวพี่เนี่ยมันยืนอยู่ข้างตุ๊กตาบาร์บี้หัวทองอะ หนวดปลาหมึกอีกละวิ่ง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  ปลาหมึกน้อย นะฮะอันนี้เรามาเจออะไรเนี่ย ฮะมีฉากด้วยนะครับสงสัยเจอบอสแน่เลยนะ เจอบอสนะครับ บอสอะไรไม่รู้หน้าตาน่ากลัวมากยิงรัวๆปัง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 อ้าวทำไมเลือดมันไม่ลดเลย โอ้โห ตายเอาใหม่ ตายไหมอ่ะเมื่อกี้พี่ยิงไปจากเลือด1,100เหลือ510แล้วนะครับ ก็เกมก็ถือว่าไม่เคี่ยวมากแล้วเกมก็ถือว่าน่ารักเลยแหละ ใกล้ตายแล้ว โอเค อ้าว ตายพร้อมกันด้วยครับ เดี๋ยวบอกนะว่าบั๊กอะ จบชนะ ยิงตายแล้วนะครับน้องๆ แต่ทางออกหาไม่เจอ มันเป็นบั๊กพอดีอะระหว่างที่แบบพี่ยิงเขาตายแล้วก็ชนะพอดีอะคือมันบั๊กพอดีอะแล้วตัวละครพี่ก็ไปเกิดเนาะ ไปไหนไม่รู้ โอเค คลิปนี้พี่ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันครับ ใครเล่นจบแล้วมาบอกมาเม้นต์กันได้นะครับ ขอบคุณผู้ติดตามทั้งใหม่ทั้งเก่าและขอบคุณมากเลยครับ คลิปนี้พี่ฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวพี่ไปลงคลิปเพิ่มก่อน โอเคครับ สวัสดีครับ